สวัสดีครับสวัสดี FC สาวน้อยเพชรสวัสดี FC หลาวิสวัสดี FC ทุกท่านและสวัสดี FC หมอลำทุกคนความเคลื่อนไหวนี่จะมาฝากพี่น้อง ก่อนอื่นความเคลื่อนไหวเขาจะพูดถึงความเคลื่อนไหวข่าวต่างๆนี่ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ให้เนี่ยครับเดี๋ยวเขาคอยมาบอกกันว่าเขาจะเล่าเรื่องหยังกับคลิปนี้ อย่าลืมนะครับเด้อกด ไลค์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการให้ส่องนะครับผมถ้าจะพูดถึงพ่อฮักสองคนนี่เกิดหยังขึ้นคือเป็นแนวนี้ อยากจะถามว่าเจ้าเฮ็ดหยังคือเฮ็ดจังซี่ เป็นหยังคือทำแนวนี้พ่อฮักสองคนนี้ นั่นก็คือ พ่อนนท์กับ พ่อกรรชัยครับ เรื่องนี้ผมจะบอกคือเรื่องเพิ่นจ้างหมอลำพี่น้องเพิ่นจ้างหมอลำไป แสดงอยู่งานของเพิ่นอย่างพอกันใช่เพิ่นก็จ้างสาวน้อยแล้วเพิ่นโชว์แล้วจะถึงนี่กับมีหน้าในกันเพิ่นจะจ้างไปถึงจะถึงแล้วคือกัน ปีหกนี่เสี่ยนนท์เพิ่นก็จ้างไปวันที่พฤศจิกากันเพิ่นงานกฐินเพิ่นวันที่25พฤศจิกา นั่นแหละครับในข้อเคลื่อนไหวของ คนหักองค์กรนี่แล้วสำหรับพอการใช้เพิ่นก็ คิดดีคิดบวกกับองค์กรมาแต่ไหนแต่ได้แล้วกับเจียนนท์นี่ก็บ่ต้องพูดถึงเพราะว่าเพิ่น
อยากให้อุ๋งอิงไปเยี่ยมบ้าน ผมลงทุนจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มีทุนมีหุ้นอยู่ในนั้นเพิ่นก็
วันที่ 29 มีนา 69
จ้างสาวน้อยเพิ่นแพงไปงานเพิ่นอยู่กฐิน
ผมก็อยาก
แล้วก็
ให้อุ๋งอิงไปบ้านเหมือนกันเพราะไม่ค่อยได้ไปชัยภูมิ
พอกันใช้เพิ่นก็จ้างเพื่อว่าหยังว่าที่
จ้างแล้ว
ลงทุนอีกแล้ว
เพิ่นอยากให้อุ๋งอิงไปเยี่ยมบ้านเพิ่
ลงทุนอีกแล้ว
ปาดวันที่เท่าไหร่
นไปนอนบ้านเพิ่นเพราะว่างานแถวนั้นบ่ค่อยมี
25 พฤศจิกายน 69
เพิ่นก็เลยจ้างไปลง
อย่าได้ลื่นกัน
เป็นนั่นแหละพี่น้องพอฮักสองคนจ้างเพื่ออุ๋งอิงโดยเฉพาะ
อยากให้อุ๋งอิงไปบ้านไหม
ฝากพวกหน่อยมาให้
เป็นหยังคือว่าจังซั่น ฉันบ่จ้างอุ๋งอิงไปอุ๋งอิงก็บ่ได้ไปพักอยู่บ้านเลย
เก็บเงินไว้จ้างหมอลำ
กินนี่ละ
อยากให้อุ๋งอิงไปนอนอยู่เฮือนไปพักอยู่บ้าน
เป็นบ่าว
ไปเบิ่งอยู่สวนเพิ่น
ฝาก บอสโจด้วยนะครับ
ฝากคิดถึงบอสโจนะ
ไปเที่ยวไปหยัง อุ๋งอิงเพิ่นก็มีงานทั้งนี้บ่ค่อยได้ไปทั้งคุณ
เพราะอยาก
จ้างแล้วครับ
จักเทื่อเพิ่นเลย
ผมอยากให้ไปบ้านผมก็เลยจ้าง
จ้างอุ๋งอิง
อยากให้บอสโจอุ๋งอิงไปบ้านและทีมงาน
นี่คือความฮักของแพงเด้อพี่น้อง
ผมยิ่งใหญ่ไหม
นี่คือความฮัก
ครับ
ใจผมใหญ่กว่าตับอีก
สันบ่ฮักอีหลี
ตับผมใหญ่กว่าใจ
บ่เฮ็ด สันบ่ฮักจริงๆบ่เฮ็ดสันบ่มีความจริงใจนี่บ่เฮ็ด
พี่น้องคนละจังไหน
นี่คือความฮักด้วยความจริงใจนี่คือความรักด้วยความ
ป้า
ไปบ้านจริงๆนั่นนี่
สุดยอดสำหรับพอการใช้แล้ว
อยากให้นางไปเยี่ยมบ้าน
พอนนท์เสียนนท์นี่
เลยจ้างเลย
ป้
เพราะว่ามันไม่มี
ตั้งแต่ผม
า
คิวไปทางโขงเจียม
ติดตามเรามาสองคนนี่ ตั้งแต่เริ่มแรกที่เพิ่นพากันไปเที่ยวทะเลตั้งแต่เพิ่นพาไป
จ้างไปงานอะไรยังไม่รู้เลย
บู
จ้างไปงานยังบ่ทันหูอยู่
รถคันแรกรถนั่งรถในกัน
แต่อันนี้ก็จ้างไปเฮ็ดบุญกฐิน
บ่มีงานกัน
คันสีดำๆมี
อยาก
จ้าง
สู้เพิ่น
กฐิน
ไปให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะ
กับคนหนึ่งก็คือขออนุญาตเอ่ยชื่อกับแม่ติ๋มที่เพิ่นไปในกันตะกี้เพิ่น
นี่ว่า
ซอย ก็คอยสอนซอยหยังไปในกันตะกี้ ตั้งแต่นั้นผมก็เบิ่งเล่าอยู่ตลอดเบิ่ง เล่าทักเล่าแพงแต่อุ๋งอิ๋งอยู่ตลอดไปหยังว่า เล่าสิโตเล่าสงสาร ถึงจะมีเล่าก็อยากให้มีเล่าบ่ได้ไปอิจฉาผู้ใดสำหรับเสี่ยนนท์เพิ่นก็ เขาจะเห็นว่าสองคนนี่ถ่ายคลิปแต่อีหล่ามีแต่ยอดวิวพุ่งๆทั้งนั้นเพราะว่าอย่างว่าที่ สองคนนี่ จริงใจแล้วก็เสมอต้นเสมอปลายพอหักสองคนนี่ผมบ่ได้ว่าผู้อื่นบ่จริงใจได้ครับผมว่าผู้อื่นก็จริงใจอยู่แต่ สองคนนี่เพิ่นเขาเป็นกรณีพิเศษเขาเป็นแบบอย่างอ่ะ เขาจะถ่ายอยู่ตลอดเวลาทุกเวลาเพราะว่าอย่าง หนึ่ง เพิ่นบ่ค่อยมีงานในวงเพิ่นบ่ได้ขึ้นไปเต้นเพิ่นก็มีเวลาถ่ายอยู่ตลอดเวลา นี่ครับสองคนนี้คลิปเพิ่นก็เลยไปกว่าหมู่ ฉะนั้น การที่จะให้คลิปไป ทุกคนจะมีเวลาก็พยายามถ่ายอุ๋งอิ๋งถ่ายอาจจะเยอะ เบิ่งพอกันใช้เป็นตัวอย่างเพิ่นขยัน คลิปแต่ละคลิปเพิ่นได้วิวละสามหลาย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 วิวแนวนี้พออย่างว่าที่พอเพิ่นขยันเพิ่นลงสม่ำเสมอเต่าที่เพิ่นบอกมานั่นแหละครับพอหักสองคนนี้ เป็นอย่างคือเฮ็ดจังซี่เฮ็ดดีแล้ว ผมสนับสนุนท่านเจ้ามีทรัพย์ชีวิตทุนเจ้ากระจ้างไปเล่น จะได้โปรโมท หนึ่งเขาจะได้ไปเอาสาวน้อยไปให้ทั้งท่านได้เบิงกับเบิง นี่แหละครับสุดยอดพอกันใช่เสี่ยนนท์ นัมเบอร์วันอีหลีสองพอหักสองคนนี้ พอหักคนอื่นกะ สมนัมเบอร์วันคือกันครับแต่เพิ่นบ่อยากออกกล้องกับพี่เพิ่นบ่อยากออกกระแสเพราะว่าหยัง เฮ็ดดีเฮาบ่ต้องหวัง ออกนอกสื่อก็ได้เฮ็ดดีบ่ต้องหวังผลตอบแทนก็ได้นี่แหละครับความรักความเอ็นดูของพ่อฮักเพิ่นกับคลิปนี้ก็มีความเคลื่อนไหว มาฝากพี่น้องซ้ำนี้ก็อย่าลืมนะครับเด้อ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป สนับสนุนวงการหมอลำสนับสนุนอีหลาอิงสนับสนุนวงสาวน้อยคลิปดีๆจะมีข่าวเด็ดๆจะเอามาเล่าพี่น้องฟัง ถึงบ้านนอกอาจจะเล่าข่าวบ่ปานใดก็ขออภัยขอจะพยายามปรับตัวนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ